ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเชฟพี่น้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเรากำลังไลฟ์อยู่ในโครงการพลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดินนะคะ วันนี้ก็เป็นไลฟ์ใน Facebook ของเรานะคะ วันนี้ อีกประเด็นหนึ่งเราจะมาเรื่องของกินอาหารเป็นยาค่ะ ก็เดี๋ยวเชฟพี่น้อยจะมาสาธิตให้เรานะคะ ทำเมนูอะไรคะเชฟพี่น้อย
วันนี้น่าจะเป็นแกงเลียงผักรวมไชยาค่ะ
ค่ะโอ้
ผักทุกอย่างนะคะ
เป็นผักรวมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะผักรวมแต่ว่าวันนี้เราจะเอาผักไชยามาแกงเพราะปกติที่อื่นจะไม่ค่อยแกงกัน
อ๋อน่าสนใจมาก ค่ะ ค่ะ
ส่วน
ก่อนอื่นที่จะมาสาธิตนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เราเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของแคมเปญรวมพลังสู้โควิด -19 สอนเสริมสู้โควิดด้วยศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ เป็นการแบ่งปันความรู้เพื่อให้พึ่งพาตัวเองทั้งการปลูกพืชผัก แล้วก็สามารถเรียนรู้เรื่องการกินอาหารเป็นยานะคะ
ค่ะ
สำหรับความรู้เรื่องแปรรูปสมุนไพรด้วย
อืม
แล้วก็ในวันนี้ค่ะ เราจะเรียนรู้เพื่อจะสามารถรอดวิกฤตไปด้วยกันค่ะเชฟพี่น้อย
เอาสมุนไพรเจ็ดนางฟ้ามาทำเป็นแกงเลียง
อ๋อน่าสนใจ
คือเรา adapt จากสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าตัวนั้นอยู่แล้วเพราะสมุนไพรคือเจ็ดนางฟ้าก็จะมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยคือรวมๆก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ต้านโควิดได้เหมือนกัน
โอเคก็คือเป็นยาที่ตอนนี้ถือ่ว่าเป็นการสู้วิกฤตไปในช่วงวิกฤตโควิดกันด้วยกันนะคะ
อืม ใช ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับในเรื่องของตัว แต่ละเมนูหรือว่าแต่ละวัตถุดิบค่ะเราได้ที่มาที่ไปมาอย่างไงบ้างคะ
ว่า เราเอามาจาก
เครือข่ายอ๋อค่ะ
ครอบครัว เครือข่ายมูลนิธิกสิกรรมของเราซึ่งปลอดสารทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสารเคมีเลย
ค่ะ
อินทรีย์
ค่ะ
จากธรรมชาติอืม
ค่ะ ก็คือที่ร้านยากระโจนก็คือ
แล้ว
รับผลิตภัณฑ์วัตถุดิบที่เกิดจากการปลูกผ่านกระบวนการของกสิกรรมธรรมชาติถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ตั้งแต่ข้าวกล้องสันปะตอง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวกผักพวก ผักชายาผักปรังพวกข้าวโพดเนี่ยอาจจะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าคือปลอดสารค่ะเพราะว่าถ้าไม่ปลอดสารก็จะเป็น สวยๆฝักยาว
ค่ะแน่นอนก็คือของคนที่จะส่งวัตถุดิบตามมีหรือว่าเข้ามาที่เครือข่ายหรือเข้ามาที่ร้านยากระโจนได้ก็คือต้อง
ๆเออ ต้องเป็นสมาชิกเท่านั้น
ค่ะก็ต้องผ่านการอบรมโคกหนองนาโมเดลอย่างน้อยคือ1ปีแล้วต้องใช้น้ำหมักรสจืดเพื่อที่จะทำให้
ใช่ อืม
สารพิษหายไปนะคะแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆที่ทำธุรกิจคือวางแผนแล้วก็อัปเดตเอาไว้ในเพจทำธุรกิจนะคะ
ใช่ ก่อน ค่ะ
สำหรับตัว เมนูนี้ค่ะอยากให้พูดแต่ละ วัตถุดิบอะค่ะว่ามีอะไรแล้วก็สรรพคุณอย่างไรบ้างค่ะ
อันดับแรก เอาเป็นนี้ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นมะระหวานนะคะซึ่งหั่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นข้าวโพดมะระหวานนี่ต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็งแล้วก็เป็นข้าวโพดข้าวโพดนี่จะเป็นรสหวานมันมีเบต้าแคโรทีนบำรุงสายตา
ค่ะ ค่ะ
ฟักทองข้าวโพดคือเบต้าแคโรทีนแล้วก็จะเป็น บวบหอมหรือบวบเหลี่ยมอันนี้จะเป็นรสเย็นซึ่งมันต้องตัดกับพวกพริกแกงที่เราจะใช้
ค่ะ หรือที่บ้านกบมีบวบงูนี่ใช้ได้ไหมคะ
บวบหมูก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้ทุกบวบ
อ่า ค่ะ
อะไรก็ได้แกงเลียงจริงๆมันเป็นผักทุกอย่าง
ค่ะ
เราสามารถที่บ้านเรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นที่มันสามารถแกงได้แต่เราต้องไปดูด้วยแล้วก็มีผักชายาซึ่งเราหั่นไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้คือชายาซึ่งเราหั่นนี่นะคะ
อ๋อนี่คือต้นนี้ค่ะอ่าโอเค
นี่จะเป็นอย่างนี้ อ่ะอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรนะคะ
อันนี้ที่คนเรียกกันว่าผักผลชูรสถูกไหมคะ
ใช่แล้วอีกชื่อหนึ่งอะไรนะ
อ๋อ โอ้โหต้องถามเชฟแล้วค่ะ
คะน้าเม็กซิกันไหม
อ๋อ โอเคก็คือเป็นชื่อเดียวกัน
อันนี้ไปผัดคะน้าปลาเค็มได้นะคะก็เป็นยาเหมือนกัน
วิธีการเดี๋ยวนะคะเรา
วิธีการก็จะ
ต้องปอกก่อนไหมคะหรือว่าก็คือเรา
ลอก ไม่ก็ที่มันอ่อนๆก็จะอย่างนี้เลยหักแล้วก็เอาใบค่ะใบอ่อนอันนี้คือใบอ่อนนะคะมันจะมันๆหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปซอยซอยซอยอันนี้ก็ปอกได้เพราะว่ามันอ่อนอยู่เนี่ย
อืม อืม
เราลอกเปลือกออกแล้วก็ไปแกง
ค่ะ
อย่างเงี้ยจะเป็นก็จะออกมาประมาณนี้แล้วก็มีใบแมงลัก อันนี้คือผักปรัง
อ๋อ
แกงส้มได้แกงเลียงได้
อืม
ผัดได้แต่เขาไม่ค่อยนิยม ผัดเท่าไหร่เพราะ
มันมีเมือกใช่ไหมคะอ๋อบางคนไม่ชอบค่ะ
มันจะเหนียวเหนียวมันมีเมือก แกงส้มอร่อยอันเนี้ย
ค่ะ
แกงเราก็เอามาใส่เรามีอะไรทุกอย่างเราก็เอามาใส่ให้หมด
เดี๋ยวนะคะอยากรู้สรรพคุณของผักปรัง
ผักปรังก็จะช่วยระบายถ้าผักสีเขียวทุกสิ่งอย่างนี่คือจะช่วยระบาย
ค่ะ ค่ะ ก็คือช่วยในการระบายขับถ่ายช่วยในเรื่องของลำไส้ถูกไหมคะ
ถูก ก็เหมือนกับผักบุ้งอะไรเงี้ยที่เรากิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกพริกแกงก็จะเป็นหอมแดง
ค่ะ หอมแดงช่วยใน
มีรสเผ็ดร้อนช่วยเรื่องท้องไส้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นกระชายก็มีรสเผ็ดร้อน
กระชายปลูกง่ายไหมคะ
ก็จะเป็นพริก ปลูกง่ายนะเมื่อก่อนบ้านนอกนี่เยอะมากเลยนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นพริกไทยดำเนี่ย เมนูนี้แนะนำสำหรับคน อยากลดความอ้วนหรือ healthy อะไรประมาณนี้
ค่ะ
กะปิอันนี้กะปิอย่างดีนะคะกะปิชุมพร
ค่ะ
ปลาทะเลแท้
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็ชาวบ้านทำเหมือนกันอันนี้จะเป็นกะปิ
กะปิหรือเคย ค่ะอ๋ออันนี้ ที่ถ้ามาจากตัวเครือข่ายก็คือมาจากทางสามเสียง
ใช่
ที่ชุมพรแล้วก็ วัตถุดิบก็คือฟริชส่งมาให้เลย่อ๋อค่ะ
ใช แล้วก็จะอันนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นอีกเมนูหนึ่งเดี๋ยวต้องพบกับ
อ๋อวันนี้เรามีสองอ๋อโอเคค่ะค่ะ
เมนูที่สอง
ค่ะ
อันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยไหมอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องพริกนะคะ
พริกขี้หนูจะเป็นมีรสเผ็ดร้อนซึ่งเราต้องใช้ทั้งเขียวทั้งแดงมันจะแก้กันถ้าเราใช้แดงอย่างเดียวอ่ะมันจะทำให้สอกระเพาะ
พริก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องใช้เขียวคู่ด้วย
อ๋อแล้วเขียวขับลมด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ทุกสิ่งอย่างอันเนี้ยที่มีรสเผ็ดร้อนอ่ะ
ค่ะ
จะขับลม
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นเชฟช่วยแนะนำว่า
อ่ะ
เริ่มต้นจะต้องทำอะไรยังไงก่อนนะคะ
ตำอย่างเดียว
อ๋อตำอ๋ออ๋ออย่างนี้หนูช่วยตำให้แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเรื่องความปลอดภัยนะคะอาหารเป็นยาเราก็ต้องโอเคได้ค่ะ
ใส่ถุงมือนะคะต้องใส่ถุงมือ
อืม
แล้วก็ต้องหั่นก่อนถ้าไม่หั่นมันจะตำยาก
หั่นก่อน ค่ะ
ตำพริกไทยดำก่อนแล้วกัน อันนี้นะคะเรากะเอา
ค่ะ
เราไม่มีอะไรเรา อยากแซบก็ใส่เยอะใส่หลายแซบหลายใส่หน่อยแซบหน่อยอันนี้ไม่ใช่ปลาร้านะคะ
อ่า
อันนี้เป็นพริกไทยดำ
ค่ะ นี่นะคะ
อันนี้จะเป็นกระชายใส่ไปเลย
กระชายก็เผ็ดร้อนเหมือนกันถูกไหมคะ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนตำใครตำก็ใส่เราก็หยาบๆไป
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เลือกที่มันเล็กๆดีกว่าอันนี้ไม่เป็นไรลูกเล็กเราก็โยนใส่ไปเลยค่ะ
โอเค
พริกแกงเราอยากกินเผ็ดแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นนะคะ
ค่ะ โอ้กลิ่นหอมมาเลย
อันนี้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ยมีลูกมีผัวเขาไม่เอาแล้วเนี่ย
เอ้ยทำไมล่ะคะ
โอ
กระเด็นใช่ไหมคะ
้ ตำไม่เสียงดัง
อ๋อโอ้ต้องตามเสียงดัง
ต้องเรียกสิต้องเรียกผู้ชายเข้าบ้านโอ้
อ๋อ โอ้โห
ยอะไรเนี่ย
อ๋อเทคนิคใช่ไหม
ใช่ นี่ก็จะใส่ไป เดี๋ยวใส่ทีหลังดีกว่า เพราะเดี๋ยวพี่กบตำแหละละเอียดเกินเดี๋ยวกินไม่ได้
อ่า อ่าโอเคต้องไม่ละเอียดต้องแบบ
ละเอียดอันนั้นต้องละเอียดนิดนึง
อ๋อโอเคอืม เนี่ยก็กลัวเลยไม่ดังเลยต้องได้ให้มันดังด้วยเนี่ยแต่เกรงใจคุณผู้ชมนะคะ
นี่จริงๆแล้วมันต้องอย่างนี้นะเธอไม่ต้องไอ้นี่นะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการตำมันต้อง
เอาโอเคอ่ะให้เชฟ โอ
ต้องระเบิดไปเลยค่ะแล้วเราก็จะปาดอย่างนี้เราไม่ต้องอย่างนี้นะแล้วก็มัน
้ อ่าฮะ
จะไปของมันเองโดยอัตโนมัติ
อื ม
ต้องเข้าครัวบ่อยๆแล้วพี่กบอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะใส่ กะปิก่อนดีกว่า
ค่ะ
อันนี้จะใส่อะไรก่อนหลังไม่เป็นไรนะคะอยู่ที่เราใส่ไปหมดเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องปรุงเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องปรุงเยอะแล้วก็พริกใส่ไปเลยโอ้ย
ค่ะ
หอมแล้วยัง
หอมหอมหอมกลิ่นแบบ
หอมคือหอมกะปิใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องละเอียดนะคะเดี๋ยวเราถ้าเราอยากได้ลูกโดดเราก็ใส่ลูกโดดไป
อืม
จริงๆถ้ามีกุ้งสดอ่ะ
ค่ะ
เราใส่หัวกุ้งหรือใส่อะไรไปได้
อืม ก็คือทุกอย่างคือรวมกันก็ มันเป็นเข้ารสเข้าเนื้อกันเนาะ
แล้วก็คือแกงไทยๆบ้านนอกเมื่อก่อนเนี้ยที่แม่เคยสอนอ่ะ
ค่ะ
ก็คือจะไม่ใส่ ไม่ตั้งน้ำเดือด
อืมค่ะ
แล้วก็เราจะใส่หม้อ
ค่ะ
เพราะว่าสมุนไพรมันจะได้ออกมาเหมือนกับเราต้มน้ำเจ็ดนางฟ้าเราก็จะใส่สมุนไพรลงไป
อืม
เราค่อยตั้งน้ำ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะล้างครก
แล้วก็ใช้น้ำในครกอ๋อค่ะ
เทลงมานี่เหมือนเดิม ยกไหวไหม
อย่างไรบ้าง
เขาเรียกว่าล้างครก
ค่ะเดี๋ยวนะ
เอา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 
ต้องสองมือ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เอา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 ไม่ได้นะฉันกลัว
ค่ะ หอมมากกลิ่นหอมมาก
หอมมาก หิวข้าวเลยอ่ะข้าวสวยพร้อมยังอ่ะ เราก็เปิดไฟเลย
ค่ะ
แล้วก็เติมน้ำไปอีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็หลังจากเราต้มน้ำก็คือประมาณสักกี่นาทีค่ะ
ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วค่ะ 20 นาทีก็ได้กินแล้ว
อ๋อ 20 นาทีอย่างนั้น
รอเดือดแล้วก็
ค่ะ
ใส่ผัก ลงไป
ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ระหว่างรอก็สำหรับ ช่วงนี้นะคะเรายังมีแจกข้าวค่ะ ของข้าวกล้องสันปะตองนะ15ชุดนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคอมเมนต์ได้ที่ในเพจนี้เลยนะคะก็ ใครที่ได้คอมเมนต์ก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนค่ะ ก็เราจะประกาศผู้โชคดีในวันพุธที่ 27 ตุลาคมนี้นะคะค่ะแล้วก็ทางโครงการจะนำส่งถึงบ้านกันเลยค่ะ เรามาต่อกันนะคะเชฟแล้วก็
ใกล้แล้วอ้าวน้ำ
ถ้า
เริ่มจะ
ใกล้เดือดแล้วค่ะ
เดือด เราก็ใส่ไปเลยค่ะเราไม่ต้อง พิธีรีตองมากเพราะเราทำกินเองอันนี้คือใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นของ ที่มันนิ่มช้าสุกช้า จริงเดี๋ยวเพิ่ม กุ้งไปด้วยหน่อยหนึ่งจะได้ทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นอันนี้ เกลือหน่อยหนึ่งเนาะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ดูจังหวะหรือว่าต้องรอทำให้เสร็จก็คือได้
ไว้ก่อน
อืม
เราจะปรุงประมาณนี้ค่ะ ปรุงก่อนแป๊บนึงรอให้เดือด
อืม
พยายาม
หอม
หอมออกมาแล้ว <laughs> แล้วอันนี้ใส่พร้อมกันได้ผักสีเขียวเราสามารถใส่พร้อมกันได้เลยถ้าเราใส่พวกนี้ปุ๊บเราก็ปิดฝาได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กินได้เลย
อืมแต่แกงเลียงนี่นอกจากนี้ที่เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของสำหรับคนท้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คนทำให้เป็นยาประสะน้ำนม
คะ ค่ะ
ประสะ
อืม ก็คือ
ทำให้น้ำนมมาเยอะถ้าสมัยโบราณเขาจะแกงให้ แม่ลูกอ่อนกิน
ค่ะก็
คนหลังคลอดอะไรอย่างนี้
หลังคลอดแล้วต้องกินต่อเนื่องยังไงอะคะ
คือ ถ้าบ้านนอกอ่ะเขาจะกินตลอดนะแต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นอีกอ่า
หรือเราก็ทานอ่า ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่เป็นยาที่
อืม อืม
รับรองปลอดภัยแน่นอนแล้วก็
ใช่
หากินได้ง่าย
ไม่มีพิษไม่มีพิษค่ะอันนี้ถ้าอย่างผักชายาห้ามกินดิบนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม ต้องกิน
ก็คือเป็นต้มอ๋อ
ต้มสุกหรือว่าก็ผัดให้มันสุกเงี้ยเพราะว่าถ้ากินเนี่ยมันจะมีสารไซยาไนด์เป็นอันตราย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็คือทุกอย่างก็คือทานให้พอดี
ห้ามชิม ถูก
ค่ะ ดีเลยค่ะ สำหรับในเรื่องของตัวความร้อนอะไรเงี้ยเราใช้ไฟอะไรยังไงเท่าไหร่คะแล้วก็
เราก็ใช้ไฟกลางถึงแรงแล้วกันเนาะถ้าเรารีบอ่ะ <laughs> ถ้าเราไม่รีบเราอยู่บ้านเราก็กลางๆอย่างเงี้ย
ก็คืออยู่ ที่ ค่ะก็คือถ้าจะให้มันโรอุร้อนเราก็
แต่ว่ามันก็แป๊บเดียวจริงๆแล้วคือมันแป๊บเดียว
ค่อยๆดู ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่เราการทำครัวก็อยากจะแนะนำแม่บ้านแม่เรือนนิดนึงเตรียมของให้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไปวิ่งหา
ค่ะเดี๋ยวมัน
เตรียมของเรียงเลยเราก็โยนใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อไปเลยอืม
ค่ะ ก็คือทำตามที่เรามีนั่นแหละแต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าที่จะทำตามที่เรามีคือเตรียมให้พร้อมก่อน
ใช่ อืม ถูกอืม
ค่ะ แล้วก็วิธีการเก็บผักให้มีคุณค่าเราต้อง ให้มันสรรพคุณมันยังเป็นยาอยู่ก็คือต้องเก็บรักษายังไงอะคะ ถ้าเป็นตาม
เก็บ ถ้าเราเก็บมาแล้วก็ต้องใส่ในตู้เย็นแต่ส่วนมาก
ค่ะ
บ้านเราคือไปเก็บเลย แล้วก็มากินโดยที่ไม่ต้องเอามาแช่เพราะว่าเรามีอยู่ในสวนเราอยู่แล้วอืม
อืม อ่าใช่ใช่อย่างที่สมมติเรามีสวนครัวของเราเราก็ไปเด็ดมา
ถูก
เอาใช้เป็นประจำวันอา ขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคเนี่ยเดี๋ยวมันเดือดแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ระหว่างรอนะคะ
เดี๋ยวตักช้อนฟองออกนิดนึง
ก็ เราก็มาดูเรื่อง
หอมมาก
อันนี้มีอะไรให้กบช่วย หั่นช่วยซอยเพิ่มไหมคะ
ยำใช่ไหม
ไม่ค่ะก็คือหมายถึงเมนูนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้เหรออ๋ออันนี้จบแล้วอันนี้สบายสบายนี่เพราะว่าทำไว้หมดแล้ว
อ๋อโอเคก็คือรออุ่นค่ะ แล้วสำหรับคนที่สนใจที่จะมาร้านยักษ์กระโจนะคะเชฟ คือตอนนี้มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ตอนนี้ที่ กำลังทำก็จะมีสาขาบรรทัดทองแต่ที่สัมมกรคือเราเปิดบริการทุกวันนะคะแล้วเสาร์อาทิตย์นี่เราจะมีบุฟเฟ่ต์เช้า
อืม
หัวละ 250อาหารหลากหลายค่ะบางวันก็จะมีไทยมั่งยุโรปมั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จีนแซมแซมมามั่ง
ค่ะก็คือมีคอนเซปต์มามีรูปแบบคือเป็นอาหารเป็นยา
ญี่ปุ่นอะแดป <laughs> มีขนมไทยขนมฝรั่งมั่ง
ค่ะ
แล้วแต่เชฟเลยแล้วแต่เชฟคนคนนั้นจะรังสรรค์
ค่ะก็คือของวัตถุดิบตามมีที่เราทำมา
ใช่แต่ว่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ ทำอาหารเป็นยาค่ะก็คือในแต่ละวันเนี่ยเราขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่จากเครือข่ายส่งเข้ามาให้ที่
อ่า อืม
ห้องเย็นของธรรมธุรกิจนะคะแล้วก็กระจายมาตามสาขาต่างๆเพื่อที่จะให้ นำวัตถุดิบให้เชฟเนี่ยมารังสรรค์เมนูนั้นๆคือจะมีความน่าสนใจตรงที่ว่าเราจะมารู้หน้าร้านหรือว่าตามแอปพลิเคชันของร้านยักษ์กระโจนว่าวันนี้มีเมนูอะไรน่าสนใจค่ะ
ใช่ อืม ก็คือก็เหมือนเชฟอะค่ะเชฟก็จะมาดูในตู้เย็น ว่าในห้องหมาดเราอะมีอะไรมั่งที่จะทำได้แล้วก็จะมาคิดตอนเช้าเลย
ดูวัตถุดิบ ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับสาขาตอนนี้ก็มีสาขา ยักษ์กระโจนสัมมกร
แล้วก็บรรทัดทองเร็วๆนี้อะค่ะ
สาขาบรรทัดทองที่จะเปิดเมื่อไหร่นะคะ ค่ะแล้วก็ อีกสาขาหนึ่งก็คือที่ชุมพรคอมพาน่า
แล้วก็ม
สำหรับใครที่ค่ะ
ีอีกสาขาหนึ่งนะคะตรงข้ามโรงเรียนรุ่งอรุณนะคะพระราม2 เร็วๆนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวรายละเอียดไปติดตามในเพจของธรรมธุรกิจนะคะ
อันนี้เดี๋ยวใส่ไปเลยนะคะผักใบเขียวใส่ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ใส่แล้วต้มไว้พักหนึ่งแล้วก็ปิดไฟได้เลยแล้วก็ชิมได้เลยแต่ไม่รู้ใครจะเป็นหนูทดลองยาได้
ค่ะ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่หอม
หอมมาก
คอนเซปต์ของเรา
ค่ะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
ไม่ค่ะทุกเมนูที่กบได้ทานของเชฟเนี่ย มีแต่เพิ่มมาค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของสรรพคุณทางยาเนี่ยถือว่า
ปิดไฟเลยถ้าใส่ผักใบเขียวแล้วเราปิดไฟเลย
คุ้มค่าคุ้มค่า
พี่กบลองชิมดิ
อ๋อ อ่าโอ้ยแต่เราจะเปิดแมสชิมดีเหรอคะ
ได้ค่ะนิดนึงนะคะ
อ๋อค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อ่ะชิมดูดิอร่อยอย่างเดียวนะ
อืม เผ็ดร้อน
อืม
โอ้ยแต่อร่อย
อืม
คือไม่ได้อวยกันเองนะอร่อยอร่อยเพราะว่า
ไม่ได้อวยใช่ไหม นี่ฉันยังไม่ได้ใส่ความอร่อยเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ
อันนี้อร่อยจากธรรมชาติ
ในผักชายามันจะเป็นคือต้นผงชูรสเราใช้ความอร่อยจากธรรมชาติมาทำแกงโดยที่เราไม่ต้องใส่ชูรสไม่ต้องใส่คนอนี่น้ำปลาก็ไม่ได้เติมนะจริงๆแล้วคือมันได้จากกะปิ
อืม ค่ะขออนุญาต อืมอืม ค่ะก็คือความหวานจากธรรมชาติหวานอย่างรู้ที่มาของ อาหารอย่างรู้ที่มา
กินอย่างรู้ที่มา
แล้วก็อาหารปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญคือกินอาหารเป็นยาค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเชฟพี่น้อยนะคะ
เออ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนที่เรามีกิจกรรมใน Facebook Live ในครั้งนี้นะคะ ก็เราเป็นการสาธิตต่อเนื่องในเรื่องของกิจกรรมดีๆจากเทปแรกที่คุณผู้ชมเนี่ยอยากเข้าไปดูได้เนี่ยจะเป็นตะกร้าปันสุขของอาจารย์บุญล้อมค่ะ อาจารย์บุญล้อมเต้าแก้วจากสวนล้อมศรีรินนะคะ สมุนไพรเจ็ดนางฟ้าของอาจารย์ปิ่นแก้วศิลาโชติค่ะจากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง เทปที่3นะคะก็เป็น น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรของอาจารย์พัชรีประมูลศิลป์จากสวนล้อมศรีรินนะคะ และก็เทปของกินอาหารเป็นยาของ ยักษ์กระโจนสัมมกรโดยเชฟพี่น้อยค่ะ
ติดตามเมนูที่2ตอนต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่พลาดชมไลฟ์สดนะคะ สามารถชมย้อนหลังได้ของใน Facebook ของโครงการนะคะ และติดตามการสาธิตครั้งต่อไป การเก็บสมุนไพรที่ใช้เป็นยาโดยอาจารย์ต่อนะคะ อาจารย์ต่อวงปุ้ยพันวงจากชุมชนต้นน้ำ ชุมชนกสิกรรมธรรมชาติตามลุ่มน้ำเพชรหรือชตพค่ะ ผมได้เคยไปแล้วน่าสนใจมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับชุมชนต้นน้ำเพชรเนี่ยของเทปอาจารย์ต่อสามารถติดตามได้ในวันจันทร์ 8 พฤศจิกา 8 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งให้เพื่อนๆได้ดูเรื่องกินอาหารเป็นยาด้วยกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เคลียร์ก่อน